กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
จ้ะ
เมื่อวานพอได้รับธรรมะจากพระอาจารย์ก็กลับไป หยุดอยาก
อืม
ละอยากละความตั้งใจละความมุ่งมั่น
อืม
ความคาดหวังละ
อืมใช่
แล้วเบาค่ะ
อืม
เบาแล้วรู้สึกความตึงเครียดก็หายไป
อืม
การนอนหลับก็ไม่กระสับกระส่ายเหมือนอย่างทุกวันที่ผ่านมา
อืม เนี่ย นี่เนี่ยหนทางของความอิสระ ตรงที่เราหมดความคาดหวัง
ค่ะ
หมดความหมาย อย่าหวังอย่าจริงอย่าชัง ปลงธุระให้หมดแล้วเราจะได้ พักผ่อนอย่างสบาย รู้จะได้สบายสักทีเพราะเราปล่อยหมดทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
นี่คือหัวใจคือเคล็ดลับ ต่างกับทางโลกที่เราต้องมุ่งหวังเพื่อความสำเร็จแต่ความสำเร็จของการปฏิบัตินี้ก็คือ ไม่มีอะไรให้เอานั่นเลยนั่นคือผลของการปฏิบัติ
ค่ะ
ได้แต่ความอิสระไปนั่นเอง ไม่มีอะไรให้เอาแต่เต็มไปด้วยความอิสระและเบาสบาย
ค่ะ ใช่
นี่ที่สุดแค่ตัวนี้โยมปฏิบัติให้ถึงความไม่เอาอะไรเลย แล้วเราจะอยู่อย่างปกติรู้ก็จะไปรู้ปกติขึ้นเองโดยอัตโนมัติรู้ไม่อะไรกับอะไรเลยรู้แบบโง่ๆไม่จำไม่คิดไม่ เป็นรู้ซื่อๆนี่แหละคือรู้ของเราที่เราจะอยู่อย่างปกติสุขได้ เพราะเราเข้าถึงผู้รู้แล้ว
ค่ะ
ดีละสาธุ
คราวนี้มีคำถามขอเรียนถามค่ะคือ การอธิษฐาน เรื่องนั้นเรื่องนี้อย่างงู้นอย่างนี้ การอธิษฐานเนี่ยเป็นตัณหาอยากใช่ไหมคะ
ก็มันเป็นแรงเขาเรียกว่าอธิษฐานบารมี มันไม่ใช่เรื่องของความอยาก พระพุทธเจ้าของเราท่านก็อธิษฐาน นะ ตอนที่พระองค์สร้างบารมีพระองค์สร้างบารมีสัจจะอธิษฐานมาตลอด ทำความดีทุกครั้งพระองค์ปรารถนาขอให้ได้เป็นพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ทำทุกครั้งก็อธิษฐาน ไม่ได้ปรารถนาเพื่ออะไรปรารถนาเพื่อความหลุดพ้นอันนั้นไม่ผิด ถ้าทำแล้วอยากรวยอยากมีร้อยล้านพันล้านนั่นคือ มันเป็นตัณหาถ้าอยากพ้นทุกข์ ไม่ใช่เรื่องตัณหา ที่ก็บอกอาศัยตัณหาละตัณหาอาศัยมานะละมานะ ตรงนี้แหละ
ยกตัวอย่างการอธิษฐานนะคะ
อืม
คือ รู้ว่า ชาตินี้สงสัยจะไปก่อนไม่ได้แจ้งอะไร
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยภพชาติต่อๆไปเนี่ยถ้าเราอธิษฐาน ขอให้อยู่ในพุทธภายใต้พุทธศาสนาได้มา ปฏิบัติต่อ ได้มาประพฤติดีประพฤติชอบต่อการอธิษฐานแบบนี้เป็นตัณหาไหมคะ
เป็น อย่าไปฐานแบบนั้น ชาตินี้เลยชาติสุดท้าย ฟันธงเลยอธิษฐานงี้เลย
โอ้
ขอเป็นชาติสุดท้ายในชาตินี้ไม่ขอเกิดสถานเดียว
โอ้
เอาตรงนี้เลย ถ้าเผื่อไปรออีกมันมีตัวเลือกเอ๊ะเดี๋ยวชาติหน้าก็ได้เดี๋ยวชาตินู้นก็ได้ อย่าไปให้โอกาสมัน
ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ
กราบนมัสการท่านอาจารย์ค่ะ มีคำถามนะคะเมื่อกี้ท่านบอกว่าอธิษฐานว่า เกิดชาตินี้ชาติหน้าไม่เกิดแล้วจะทำยังไงถึงจะเป็นไปอย่างนั้นแค่ตามที่อธิษฐานนะคะ
อะไรนี่
ถ้าเราจะอธิษฐานว่าเกิดชาตินี้แล้วชาติหน้าจะไม่ขอเกิดนะคะเคยได้ยินมาว่าต้องนั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีทางอื่นไหมคะ
แรงอธิษฐานมันจะเป็นจริง
ค่ะ
ถ้าอธิษฐานบ่อยๆมันจะมีเหตุปัจจัยทำให้เราเห็นแจ้งในความจริงในช่วงจังหวะหนึ่งก็ได้ แต่มาเนี่ย อธิษฐานมาตั้งแต่เริ่มปฏิบัติ พอเห็นทุกข์ตัวเองตลอดอธิษฐานขอชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ทุกครั้งที่กราบพระขอเป็นชาติสุดท้ายตลอดชาติสุดท้ายตลอดอธิษฐานทุกสุดนั่นก็เป็นความจริง พอตั้งใจกันมาตลอด อธิษฐานทุกครั้งขอให้หมดจากทุกข์ขอเป็นชาติสุดท้ายขอไม่กลับมาเกิดอีกแล้วเพราะเห็นทุกข์เหลือเกินจึงไม่อยากเกิดแล้ว เพราะเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ร่ำไปจึงตั้งแต่จากขอชาติสุดท้ายสถานเดียวไม่มีเผื่อเลือกเลยซ้ำ ยังไงก็ต้องสุดท้ายเหตุปัจจัยใดก็ตามขอเป็นชาติสุดท้าย ไม่เกิดแล้วจริงๆ โดยสุดมันสำเร็จ ตั้งแต่นี้ตัวเองก็ไม่รู้ว่ามันจะมีเหตุอะไรว่าทำให้เราชาติสุดท้ายได้มันไม่มีเหตุเลย ตัวเองปฏิบัติก็ไม่รู้อะไรด้วยก็แค่มีแต่ความหวังขอชาติสุดท้าย พอมันได้รอบมันปุ๊บมันรู้เลยอ๋อนี่สิ่งที่เราอธิษฐานเป็นผล จริงๆเพราะไม่อยากเกิดสถานเดียวขอชาติสุดท้ายสถานเดียวจริงๆไม่เอาแล้วพอแล้วหลาบแล้ว เข็ดแล้วกับภพชาติ สุดท้ายมันได้จริงๆ ก็เพียรแล้วเพียรหาทุกวิถีทางว่าทำยังไงถึงจะให้มันเห็นธรรมได้ ก็เลยคิดจินตนาการมโนไปว่า เราอาจจะปรารถนาพุทธภูมิไหมก็ลงไปกราบที่ต้นโพขอลาพุทธภูมิ คิดว่าเราไม่รู้อาจจะปรารถนาพุทธภูมิไหม พอไปลาพุทธภูมิ มาปฏิบัติ สภาวะมันผุดขึ้นผุดขึ้นผุดขึ้นเห็นหมดแต่เนี่ยภายจากนั้น3 เดือน หายสงสัยสิ้นซาก ไม่รู้อาจจะติดสัญญาที่เราเคยปรารถนาไว้ก็ได้ก็เลยลาแบบไม่รู้อะไรตั้งใจคงจะติดอะไรไว้ก็เลยไปลา ถ้าสุดท้าย ฐานไปเลยโยม อย่าเผื่อไว้ เผื่อแล้วจิตมันเลือกเดี๋ยวไปชาติหน้าก็ได้
กราบนมัสการพระอาจารย์นะคะ ก็จากที่ได้โจทย์ <coughs> ไปเนี่ยนะคะ ว่าเอ๊ะจะตั้งต้นยังไง ก็เลยตั้งต้นจากที่ว่า วันก่อนได้เห็น อาการของผู้รู้ที่มันเบลอ
อืม
จากตรงนั้นก่อน แล้วก็พอตั้งหลักได้ปุ๊บ ก็ไปดูผู้ถูกรู้ที่เป็นลม กับอาการกระเพื่อมที่เคยฝึกอยู่ก่อนหน้านั้น
อืม
ก็นิ่งดีแล้วก็เห็นว่า มันอยู่คนละส่วนกัน
อืม
นะคะ
อืม
สัก ระยะหนึ่ง ก็ ถอยผู้รู้อีกตัวหนึ่งออกมา
อืม
นะคะ ก็เห็นผู้รู้ตัวที่สองเนี่ยนะคะก็มองเข้าไปชำเลืองมองเข้าไป
อืม อืม
ก็ไอ้ผู้รู้ตัวที่สองนี่มันเบา เบากว่าผู้รู้ตัวที่หนึ่งนะคะ
อืม
ก็ทรงอาการนั้นอยู่สักระยะหนึ่ง
อืม
ทำอย่างนี้ได้บ่อยๆนะคะในวันนี้ค่ะทำมีอาการอย่างนี้ได้บ่อยๆแต่ที่สำคัญคือ
อืม ดี ถูก
คล้ายๆว่ามันเบาแล้วมันมีความสุขอะ
อืม
ก็เลยเกรงว่าจะไปติดสุข
ไม่ต้องกลัวติดหรอก มีสุขให้เสวยดีแล้วดีกว่ามีทุกข์ที่แกะไม่ออก
ติดแล้วมันจะไม่ไปถึงอะไรนะที่อาจารย์ว่า
ไม่ใช่อย่าไปสัญญา
มันจะละ ค่ะ
สัญญามัน สัญญาที่เราจำมาทั้งหมดไอ้คนที่ติดอ่ะเขาไม่รู้ตัว เช่นคนติดในฌาน อันนั้นไม่รู้ตัวคิดว่านี่คือทางนิพพานอันนั้นไปติดที่น่ากลัวแต่เมื่อเรามาแนวนี้แล้วมันไม่ติดแล้วโยม
ค่ะ
แค่ทางผ่าน
ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ
ดีดีเอาให้เบาอีกนะ
กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์
จ้ะ
ก็ฝึกปฏิบัติต่อจากเมื่อวานนะคะ ก็เห็น สภาวะ ก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย การเข้ารู้แบบซื่อๆแบบเบลอๆเนี่ยได้เร็วมากค่ะ
อืม
เร็วเร็วจากที่เมื่อก่อนเคยไปที่ นครนายกใช่ไหมคะ
อืม
ก็กลับมาแล้วก็มาเข้าคอร์ส พอวันที่5เนี่ยรู้สึกดีขึ้นมากเบาแล้วก็โล่งค่ะ
อืม
แล้วก็ถอยออกมาให้เขาแสดงไปเองนิ่งๆ
อืม
ค่ะก็รู้สึกโล่งและเบาได้จริงๆเจ้าค่ะ
ใช่เบาได้อีกนะโยม
ค่ะเจ้าค่ะ
ลองใหม่เบาได้อีก เบอร์อีกก็เบาได้อีก
เจ้าค่ะ
อิสระได้อีกยิ่งเบอร์ยิ่งเบายิ่งอิสระยิ่งไม่เอาอะไรยิ่งอิสระอยู่ รู้ซื่อๆอย่างเดียวพอ
เจ้าค่ะ
ดีแล้ว
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
จ้ะ
ตอนนี้ก็ตื่นเต้น เมื่อตอนสายๆอ่ะพอ ทำอะไรเสร็จแล้วก็นั่งดู ปรากฏว่ามันก็มีความแบบว่า ท่องยุทธจักรค่ะ ส่งจิตออกนอกตลอดเวลาแล้วแบบ นึกขึ้นมาได้ นึกถึงคำของพระอาจารย์ว่าอย่าส่งจิตออกนอกก็เลยจริงด้วยก็เลยออกไปเดิน เดินอยู่สักพักหนึ่ง ก็มีความรู้สึกแบบ มันเหนื่อย ก็เลยเดินกลับเข้ามา กลับมาที่กุฏแล้วก็ นั่งก็นั่งไม่ได้ก็เลยลงไปนอน วันนี้ก็เอาอีกแล้วค่ะ พอลงไปนอนปุ๊บ มันก็เห็นโครงกระดูกมาแล้วก็หันมามองหน้าหนู ยังยึดอีกเหรอ ตั้ง เสร็จแล้วแบบข้างในหนูอ่ะมันก็ร้องไห้แบบน้ำตามก็ไหล แล้ว อะไรอีกหนูจำไม่ได้แล้วแต่หนูไปเห็นว่า หนูมองเห็นว่าโครงกระดูกอ่ะ มันมีเยอะมาก โครงกระดูกที่ทับถมกันอยู่อ่ะ แล้วหนูก็เลยรู้ว่าเนี่ยมันก็คือตัวเรา เกิดตั้งกี่ภพกี่ชาติ แล้วยังจะเกิดอีกหรออะไรเงี้ย แล้วมันก็แบบ โอ้หนูก็ร้องไห้เยอะมากเลยเจ้า แล้วหนูก็หายใจลึกๆค่ะแล้วก็มาดูที่กลางอก เพื่อจะทำการเบลอร์ มันก็ยิ่งร้องขึ้นไปอีก เสร็จแล้ว หนูก็จำไม่ค่อยได้ละเขาก็บอกว่า ให้เราออกจาก ให้ออกจากรู้เพราะถ้ายังมีเรามันก็คือยึด ตัวยึดเนี่ยแหละมันจะทำให้เรายังอยู่ แล้วก็ หนูก็จำอะไรไม่ค่อยได้รู้แต่แบบว่ามัน แล้วมีอยู่ช็อตหนึ่งที่เขาบอกว่า ให้อยู่เหมือนหญ้า ต้นหญ้าค่ะ คือไม่มีตัวตน อยู่เหมือนต้นอ้อ แต่ในความรู้สึกมันคือแบบ ให้อ่อนน้อมอะค่ะ ให้อ่อนน้อมถ่อมตนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ อย่างอื่นหนูก็จำไม่ค่อยได้ละแล้วหนูก็แต่หนูมีความรู้สึกแบบ มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ อย่างไม่พอใจเงี้ย มันก็จะแบบทำได้ไวขึ้นมันก็แบบว่ารู้สึกแบบมันเบลอแล้วก็ เข้าถึงได้ไวขึ้นนะรู้สึกว่าสบายพอมันหนักเราไม่รู้อาการว่าคืออะไรหนูก็เบลอ เบลอแล้วก็กลับมามันก็เบาเบาเบามีความรู้สึกแบบ
ถูกนะดีรู้ละรู้ปล่อยรู้เบอร์พอแล้ว
ค่ะ
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ค่ะ
รู้ละรู้ปล่อยรู้เบอร์
ค่ะ
รู้ไม่จำรู้ไม่คิดรู้ไม่ทำให้เบาไว้ก่อนและมันจะอิสระได้เองและปัญญาจะเกิดอีกที
ค่ะ ค่ะ
นะ
ขอบพระคุณพระอาจารย์มากๆค่ะ
เรียนพระอาจารย์ครับก็ วัน ที่4นี้ก็ผมคิดว่าผมพัฒนามาเยอะนะฮะโดยเปิดไปใจเปิดรับโดยที่ไม่มีตั้ง กังขาเลยทีนี้ สิ่งที่ผมได้เรียนรู้เพิ่มวันนี้คือ ที่พระอาจารย์แนะนำให้ลองดูใจของตัวเอง มองถอยออกมาดูใจตัวเองเนี่ยค่อนข้างยากเหมือนกัน บางครั้งก็ทำได้บางครั้งก็ยังทำไม่ได้นะฮะ แต่สิ่งที่ผมคิดว่า ผมเห็น ความแตกต่างที่ปฏิบัติที่นครนายกกับที่นี่มาก คือที่นี่เหมือนกับว่าสภาพแวดล้อมธรรมชาติมันเอื้อให้เราอยู่กับตัวเราเองง่ายท่าน โดยเฉพาะบริเวณโบสถ์นะฮะสงบมาก ผมคิดว่าทำให้เราไม่ต้อง วุ่นวายกับใครอยู่กับตัวเราก็ทำในสิ่งที่พระอาจารย์แนะนำมาโดยตลอดมันชัดเจนขึ้นนะฮะ เมื่อคืนผมก็เลยมีข้อคิดอยู่ในเองระหว่างที่นอนว่า ถ้าเราออกไปจากวัดแล้วเนี่ย ไปอยู่ทั้งโลกแล้วเนี่ยผมจะอยู่กับตัวเองอย่างนี้ได้ประคองตัวเองได้ยังไงท่านอยากให้ท่านชี้แนะแนะนำด้วยอะ
ก็มาบวชสิ อยู่ไม่ได้ก็
โอ้ท่านภาระยังมีอยู่นะฮะ
อย่างนั้นก็ต้องทนต่อไป เอาตมาก็บวชนั่นแหละ
นั่นผมมึงคิดมาว่าเอ๊ะเราปฏิบัติมาถึงขนาดนี้ในสุดแล้วยิ่งท่านพูดวันนี้ผมยิ่งฟังแล้วผมยิ่งสะอึกใจคือว่านิพพานดิบจะไปถึงตรงนั้นได้ยังไงเนี่ยผมไม่มีทางอยู่ทางโลกไม่มีทางเลย
ก็คือการปฏิบัติเนี่ยมันต้องอยู่ได้หมดทุกที่อยู่แบบสะเทินน้ำสะเทินบกมันจะทำให้เราเข้มแข็งนะโยม ปฏิบัติแล้วไม่มีทุกข์ไม่มีอุปสรรคอะไรเนี่ยไม่เก่งโยมมันต้องเจอทุกข์เจออุปสรรคแล้วมันเข้มแข็ง ผ่านไปได้สลุยเนี่ยอาตมาเนี่ยผ่านมาเยอะ เจ็บมาเยอะ จึงมีอุบายมาสอนโยมได้แทบตาย เลือดตาแตกกระเด็นที่พูดทั้งหมดเนี่ยก็คือสิ่งที่เป็นอุบายที่ผ่านมาด้วยเองตัวเองทั้งหมดเลย อะไรที่ยากจะไม่มาสอนสอนก็คือสิ่งที่ง่ายสุดแล้วนะ อย่ากลัวปฏิบัติอย่ากลัวทุกข์นะ ปฏิบัติอย่ากลัวความลำบากเราต้องเผชิญได้ทุกที่สะเทินน้ำสะเทินบกอยู่ตรงไหนก็ได้ทุกที่ในโลกใบนี้ เพียงแค่เรารู้จักมันเอง รู้อิสระแล้วก็สบายแล้วโยม ไม่ใช่ปฏิบัติแล้วอยู่แต่ความสงบไม่ใช่นะโยมอันนั้นติดแล้ว ติดสงบ กลัวความวุ่นวาย
นี่
อ่อนแอ
ใช่ท่านผม
แล้วเราจะอ่อนแอนะปฏิบัติแล้วอ่อนแอนั่นไม่ใช่ผู้ปฏิบัติแล้ว ปฏิบัติแล้วกลัวความฟุ้งซ่านกลัวความวุ่นวายนี่ถือว่าอ่อนแอ ไอ้คนที่เขาไม่ปฏิบัติทำไมเขาอยู่กันได้ แต่เราแย่กว่าเขาสิเราปฏิบัติเราต้องเผชิญได้กับวุ่นวายก็อยู่ได้สิ ไม่ใช่หนทางการปฏิบัติจะอยู่อย่างสงบนะมันต้องอยู่ท่ามกลางระหว่างความสงบและความฟุ้งซ่าน สงบก็ไม่เสวยฟุ้งก็ไม่เสวยทุกข์ก็ไม่เสวยสุขก็ไม่เสวยนี่คือความอิสระเป็นหนทางของการปฏิบัติที่ถูกต้อง
ครับท่านแต่ว่าถ้าอย่างนั้นมันโอกาสถึงนิพพานไม่มีโอกาสเลยนะฮะถ้าอยู่ทางโลกเนี่ยผมมองเป็นไปไม่ได้เลยฮะ
มันต้องละตรงนี้แหละที่ไปนิพพานได้ ละความลำบากละความสุขได้นิพพานมันอยู่ตรงกลางนะ
ครับกราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะหนูส่งการบ้านค่ะ เมื่อคืนนี้นอนไม่หลับเลยค่ะกว่าจะนอนตี 3ได้ มันมึนหัวไปหมดก็ตอนแรกจะนอนตายก็นอนไม่หลับกระสับกระส่ายแต่ก็ดูพยายามดูแต่นี้ มันก็เริ่มหนักหนักขึ้นที่ศีรษะเรื่อยๆอะค่ะแล้วก็จะมีความฟุ้งมีภาพรสกลิ่นเสียงเข้ามาหมดที่เราชอบอะค่ะมา แล้วก็รู้ว่ามัน มาแล้วก็จะดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ เหมือนกับเริ่มอึดอัดนะคะแล้วก็นอนไม่หลับ เพราะว่าเหมือนกับศีรษะมันหนัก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 ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยจน ก็น่าจะประมาณเกือบตี 3ได้ค่ะก็มีลุกขึ้นมาบ้างอ่ะแบบหงุดหงิดอ่ะลุกแบบ อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็หลับไปประมาณตี 3ตื่นมาประมาณ6 โมงกว่า ก็ยังมึนๆหัวนะคะตอนเช้ามาคิดในใจบอกวันนี้ไม่ปฏิบัติละ ไม่ปฏิบัติแล้วเพราะว่าปวดมึนหัวมากแล้วก็กะแบบก็เดินเดินอยู่หน้าบ้านค่ะเดิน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 ดังเดินเดินนั่ง นั่งเดิน มันก็โล่งอะค่ะก็ แบบไม่ปฏิบัติอะค่ะหนูก็คิดในใจบอกไม่เอาละคือแบบไม่เอาแล้วคือแบบขอเบรกก่อนอะไรเงี้ยเพราะมันหนักหัวมากเมื่อคืนเนี้ยค่ะ แล้วหนูก็เดิน
แต่มาบอกไม่ต้องปฏิบัติก็จะไปทำอยู่เนี่ย
<laughs> แล้วหนูก็ พอบ่ายมาโล่งเลยค่ะคือแบบไม่ปฏิบัติเลยมัน แล้วหนูก็นั่ง พอเห็นอะไรก็รู้นิดหน่อยอะไรเงี้ยก็เฉยๆอะไรเงี้ย
ไม่ต้องชัดรู้เบอร์เบอร์รู้เบาๆรู้โง่ๆรู้เซอร์เซอร์เนี่ยมันสบายแล้ว
ค่ะ
เนี่ยแค่นี้เองโยม
เมื่อคืนนี้หนูยังคิดแบบเอ๊ะทำไมไม่เห็นเหมือนทำไมไม่เห็นแบบสบายเลย สบายหมายความว่าเอ๊ะเราทำไมเรารู้เราดู เราดูเป็นผู้รู้ผู้ดูเอ๊ะไม่เห็นมีสบายมีแต่หนักหนักหนักขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันต้องหยุดทุกการกระทำอาตมาบอกหยุดทุกๆการกระทำ
ค่ะ ค่ะ
หยุดทุกๆความจำหยุดทุกๆความคิดเหลือแต่รู้อย่างเดียวที่ไม่ได้หมายอะไรเลย
ค่ะ
เป็นรู้เซ่อเซ่อรู้เซ่อเซ่อรู้เบอรู้เบารู้โง่โง่แค่ทำตรงนี้โยมก็เบาแล้ว
ค่ะ ค่ะ เพิ่งเข้าใจเนี่ยค่ะ
เข้าใจแล้วนะ
เมื่อคืนแบบ อาจจะ
วันนี้หน้าตาเบิกบานเลย
ตั้งใจหรือว่า
หลายวันที่ผ่านมาเนี่ย แบกทั้งวัน
มันมีแต่ทุกข์ แต่ว่าวันนี้แบบขนาดนอนน้อยนะคะแต่ก็ไม่
ใช่ ทุก ข์เพราะอะไรทุกข์เพราะเราไปกอดมันไว้
รู้สึกเหนื่อยเลยค่ะ อ๋อค่ะ
ทุกข์เพราะเราไปยึดมันไว้แค่ปล่อยมันก็อิสระแล้ว เห็นไหมนะเราโง่ไปแบกมันต้องนานโง่ไปทำต้องนานเดี๋ยวนี้เริ่มฉลาดแล้วเนี่ย
ไม่หนูกลัวไม่ดูตอนแรกก็คิดว่าเดี๋ยวผู้รู้หายอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ารู้แล้วมันไม่เข้าใจก็ทิ้งซะเถอะไม่ต้องรู้แล้ว
ค่ะก็เมื่อเช้านี้บอกไม่เอาละแบบมันหนักหัวจนแบบเหมือนหัวจะระเบิดอะค่ะเมื่อคืนเนี้ย
พอแค่เราหยุดทุกอย่างสบาย หยุดอย่างเดียว หยุดทำหยุดคิดหยุดจำเหลือแต่รู้อย่างเดียวรู้ก็ช่างไม่รู้ก็ช่างมีก็ช่างไม่มีก็ช่างเป็นก็ช่างไม่เป็นก็ช่างไม่มีไม่เป็นมาแล้วแล้วแต่มันจะเป็นจะมีจะเป็นเรื่องของมันไปเราไม่เอาแล้ว
เข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจแล้วนะอยู่ตรงนี้นะไม่ต้องอะไรกับอะไรแล้วไม่อย่างเดียว
เข้าใจแล้วค่ะ
ไม่อย่างเดียวรู้อย่างเดียวรู้ซื่อๆรู้อย่างเดียวอย่าทำอย่าจำอย่าคิด แค่นี้ก็อิสระแล้ว
อ๋อค่ะ ค่ะ หนูขอเรียนถามเรื่องอธิษฐานนิดนึงนะคะหนูก็อธิษฐานเหมือนกันนะคะแต่หนูอธิษฐาน
เนอะ
เหมือนกับความอยากเรื่องของงานแล้วก็เข้าสู่มรรคผลนิพพานในอนาคตการ
อืม อืม อืม
คือหนูจะพูดแบบนี้อะค่ะ
อืมอืม
ก่อนหน้านี้หนูมีความรู้สึกว่า เคยคิดเหมือนกับเหมือนก็ไม่เชิงอธิษฐานนะคะ
อืม
ว่าขอชาติหน้าหนูอยากจะเกิดเป็นผู้ชายอยากจะบวชอะไรเงี้ยค่ะหนูอยากธุดงค์อะไรเงี้ยนะคะ
อืมอืม อืม อืมอืม
แต่ก็เคยอ่านในหนังสือว่าอย่าอธิษฐานแบบนั้นอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็หนูก็เลยเปลี่ยนคำอธิษฐานว่าขอ อธิษฐานเข้าสู่มรรคผลนิพพานในอนาคตการอันอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้เอาชาตินี้ดีกว่าไม่ต้องอนาคตแล้ว
อนาคตการนี่อาจจะเป็นชาตินี้หรือชาติหน้า
เอาปัจจุบันชาติ
อ๋อค่ะ
ไม่มีชาติหน้าแล้ว จบให้หมด
เอาชาตินี้เลยนะคะก็ชัดเจนแบบว่าบอกว่าชาตินี้เลย
ชาติ แค่เห็นตรงนี้ก็เริ่มเห็นกระแสแล้วเห็นทางสว่างแล้ว เดินต่อไปโยมก็จะรู้ที่ปลายอุโมงค์เองตอนนี้โยมเข้าอุโมงค์แล้ว ออกไปไหนไม่ได้นะต้องเดินอย่างเดียวเห็นแสงสว่างเดินไปเดินไปมันทะลุปลายอุโมงค์เอง เห็นวิธีที่ไม่ต้องทำอะไรได้เนี่ยเดินไปก็จะหลุดพ้นเอง
แล้ว ค่ะแล้วที่เรื่องงานที่หนูอธิษฐานไว้อันนี้สมควรอธิษฐานไหมคะ
ก็อธิษฐานได้สำเร็จก็ช่างไม่สำเร็จก็ช่าง
อ๋อค่ะ
จะสำเร็จก็ดีไม่สำเร็จก็ดี
ค่ะ
เพราะสำเร็จตัวท้ายก็ทิ้งหมด
ค่ะ
เพราะงานก็คือสมมุติมันไม่ได้เกิดจากแรงอธิษฐานอย่างเดียวมันเกิดจากบุญกรรมตกแต่งมาด้วยสิ่งที่เราสั่งสมไว้ด้วย
ค่ะค่ะ อีกนิดนึงนะคะ
จ้ะ
เมื่อเช้านี่หนูคิดว่า หนูจะไม่ปฏิบัติแล้วหนูจะสมถะคือหนูจะนั่งสมาธิหนูคิดว่าสมาธิแล้วหนูมีความสุขคือมันจะไม่ปวดหัวหนูคิดอย่างนี้นะคะเมื่อเช้าเนี่ยค่ะมันก็เริ่มดีขึ้นแต่ตอนเนี้ย หนูก็ไม่รู้ว่า หนูก็เอ๊ะไอ้สมถะเราสมาธิเนี่ยมันถึงจุดไหนแล้วเราจะไป วิปัสสนาอะไรเงี้ยหนู
สมถะก็ยังทำอยู่ ไม่ต้องสมถะไม่ต้องวิปัสสนาปล่อยไปเลย ไม่ต้องทำอะไรเลยรู้อย่างเดียวมันเป็นสมถะในตัวเป็นวิปัสสนาในตัวอยู่แล้ว วิปัสสนาคือรู้ตามความเป็นจริงสมถะก็คือรู้ซื่อๆเนี่ยมันเป็นสมถะมันสงบมันรู้อย่างสงบ และก็เกิดปัญญาในตัวด้วยที่อาตมาสอนได้สองวิชาเลย ได้ทั้งสมถะในขณะที่ฝึกรู้ได้ทั้งวิปัสสนาขณะฝึกรู้ไม่ต้องมานั่งสมถะก่อนแล้วยกขึ้นมา เนี่ยอาตมาสอนวิชาเดียวแต่สามารถเกิดทั้งสมถะวิปัสสนาพร้อมกันทีเดียวเลย
ค่ะ
ไม่ต้องทำแล้วนะ รู้อย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
เดินตายนั่งตายนอนตายไม่ต้องกำหนดอะไรมากแค่กำหนดจริงๆแต่กำหนดเบาๆไม่ต้องชัด
ค่ะ
ปล่อยให้เบลอแล้วโยมจะเบาได้อีกนะโยมนะ
ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ
เข้าถึงธรรมชาติแล้วก็สบายแล้วเนาะ ดีนะ